สวัสดีครับ ผมลุงทิศนะครับ เสามากอะ นี่ครับคือว่าเดี๋ยวนี้ก็ กินข้าวเนาะครับเนาะ มาเด้อ FC กินข้าวนำกันเนาะครับเนาะเดี๋ยวนี้ก็อยู่กับช่องของ ลุงทิศวันดอกนี่ครับกินข้าวคนเดียวเนาะครับเนาะนี่ อาหารก็คือ นี่ครับ แกงอุจจาระเหล็กใส่ภาพยนตร์โคนะครับ <laughs> แกงขี้เหล็กเนาะครับเนาะใส่หนังมันเนาะ นี่นะครับเนาะก็มีอาหารเนาะก็มี นี่ครับเป็นทอดเนื้อน้ำแหน่นะครับก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะ มีบ่หลายอย่างก็ตบท้ายก็คือบักขามหวานนี่นะครับนี่ตัวนี้ก็เป็นแก้วนะครับแก้วเป็นแก้ว เนี่ยมักเผ็ดก็ตัวนี้ใส่ลงแหน่นี่เนาะครับเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย กินกับข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวอ่อนๆเนาะครับเนาะข้าวเหนียวอ่อนๆเนี่ย ลุงทิดก็ได้เฮ็ดเปียกเฮ็ดอันนี้หดหัวหดสวนแล้วก็ขึ้นมา นี่ครับขึ้นมากินข้าวเนาะครับเนาะนี่ ขึ้นมากินข้าว ก็คือนี่นะครับ แต่ว่า ต้ม หมูว่านนี่นะครับ ต้มขี้เหล็กนี่ครับนี่ก็คือว่าแกงมาแล้วครับนี่แกงมากินแล้วนะครับเนาะ กินต้องกันนะครับเด้อบางซี่มันก็ โอ้ แซ่บอยู่ครับแซ่บอยู่ <laughs> แน่นอนครับแน่นอน นี่ครับ แบบว่า มันมีแต่หนังมันเนาะ <laughs> แกงก็คือว่านี่นะครับต้มให้มันสิจืดแหน่จังหน่อยนะครับจืดแหน่จังหน่อยก็ กีหนังทุบหนังใส่ต้มใส่น้ำกันให้มันสิ เปียซ้ำกินได้นะครับก็ ใส่แบบว่าน้ำยะนางนะครับน้ำยะนางเนาะครับเนาะ น้ำยะนางแล้วก็หัวตะไคร้นะครับ นี่ล่ะวิธี ตัวปรุงมันเนาะครับเนาะแต่ว่า โอ้แซ่บดีอยู่ครับแซ่บดีอยู่ ของหายากเนาะครับเนาะผักขี้เหล็กยามนี่ แต่ว่าคันผู้มักอันนี้ก็นี่ครับ สิมีแก้วผงนำมันเนาะ น้ำพริกนรกนะครับคือว่าตัวนี้ก็หมดแล้วครับส่งมาแต่บ้านพัก <laughs> แสงทองหมดแล้วครับนี่น้ำพริกนรกหมดว่าเนาะครับเนาะ ตัวนี้ก็คือมะขามหวานก็หมดแล้วครับส่งมาแต่ผลละยังบ่ทัน กินบ่ทันเบิดเนาะครับเนาะก็กินไปเรื่อยนะครับ โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ เมนูกินเฮามื้อนี้ก็บ่มีผักนะครับบ่มีผักบ่แม่นกินกับพวกเป็นป่นเป็นอันนี้มีผักอยู่ผักลุงทิดก็บ่อึดนะครับบ่อึดอยู่นำทุ่งไร่ทุ่งนานี่ เป็นสะเดาเป็นอันนี้มีเบิดล่ะครับ มีเบิดชนิดผัก โอ้โดนๆยังได้กินเทื่อหนึ่งพี่น้อง แซ่บอยู่ครับแซ่บ <laughs> โดนๆยังได้กินเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ ขี้เหล็กนี่มันบ่แม่นได้กินง่ายๆครับ บ่แม่นได้กินง่ายๆเพราะว่า แซ่บอยู่ครับ ตัวนี้ก็คือเป็นทอดเนื้อนะครับทอดเนื้อแห้งเนาะครับเนาะ โอ้ ทอดแห้งหมดบ่นี่ ขอบโพดนะ <laughs> แซ่บแซ่บแซ่บครับ โอ้แน่นอนครับ <coughs> หากินได้ยากนะครับเนาะ แกงผักขี้เหล็กมันเนาะใส่หนัง คันเฮาซื้ออยู่ตลาดนี่ก็ หนังเขาบ่ค่อยใส่ให้เฮาเด้ครับใส่ก็ใส่น้อยๆใส่แบบว่า นิดเดียวนะครับ บ่คือเฮาเอาออกมาเฮ็ดเองนะครับ ออกมา เฮ็ดเองแบบว่าแกงเองนะครับ โอ้แซ่บอยู่ครับแซ่บอยู่ โดนๆยังได้กินเทื่อนึงเนาะครับเนาะ แกงขี้เหล็กนี่ ยามนี่ขี้เหล็กก็หายากแน่นะครับเพราะว่า มันใบแก่เบิดเนาะ ใบแก่เบิด บ่คือยามนี่อีก <coughs> ประมาณจักเดือนกว่าๆครับบ่อึดนะครับเพราะว่ามันสิโล้นใบแล้วก็ปลงขึ้นมาใหม่นะครับขี้เหล็ก กินข้าวแล้วนี่ลุงทิด ก็ไป ตัดหญ้าตัดหยังออกจาก นี่ครับสวนหอมเปเนาะครับเนาะซ้ำมันแดดกล้าอ่อนเนาะ มันแดดกล้าครับ เฮ็ดบ่ได้ เพราะว่าตัดหุ่นออกนะครับ ตัดหุ่นออก เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แน่ บรรยากาศอยู่ <coughs> กินข้าวปลาเนาะครับเนาะอยู่ตรงหน้า นะครับ กินแบบเพียวๆ <laughs> อาหารจานเดียวนะ อาหารจานเดียวที่หากินได้ยากเนาะครับเนาะ แกงขี้เหล็ก ลองหม่องเพิ่นเฮ็ด แต่เพิ่นเอาใส่หมูนะครับ เห็นซื้ออยู่ตลาด เพิ่นแบบว่าเอาหนังหมูใส่ก็ดีคือกันครับดีคือกัน ใส่หนังหมูก็ดีคือกัน แซ่บ บรรยากาศกินข้าวอยู่ตรงหน้าหนูยินเสียงนกเสียงกาฮ้อง เนาะครับเนาะเสียงนกเขาแน่นกป่านะครับนกป่า ไข่หวานกับกำลังลงมาหน้าครับ แนม หลวงพ่อพูนอยู่ทางคนละเส้นนะครับ ยินเสียง นกเสียงหนูฮ้องนะครับบรรยากาศเนาะครับเนาะ บรรยากาศธรรมชาติ แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ โดนๆยังได้กินทีนึง เผลอๆเป็นปีนะครับ เผลอๆเป็นปียังได้มากินทีนึงแกง ขี้เหล็กนะครับเนาะ กินปูกินปลาครับ มีมื้อนะครับเพราะว่าเลี้ยงไว้อยู่พุ่นล่ะครับอยู่หัวหน้าพุ่นอยู่ทงอยู่สานะครับเบิด แต่ว่าบ่ฮู้วิธีสิเอามันแนวใดเท่านั้นล่ะครับ <coughs> คันบอกลูกหลานมาเอาให้มันก็มาเอาให้อยู่ เป็นทอดเนื้อแห้งนะครับ รสชาติก็ออก หวานแหน่ เค็มแหน่น้อยหนึ่งนะครับ เป็นเนื้อแห้ง แน่นอน แซ่บแซ่บแซ่บ กินข้าวคนเดียว ตัวนี้ก็ เป็นตบถ่ายเนาะครับเนาะ ตบถ่ายบักขามนะครับ คำบาน หวานหวานแน่สมแน่น้อยหนึงออก สมน้อยน้อยหนึงนะครับ กินมอนข้อดีวันดอก เนี่ยครับ <coughs> ยุงเสือลุงทิดก็ดี ส่วงระยะกักตัวเนาะครับเนาะ ส่วงระยะกักตัวก็อยู่แต่ น้ำเทียงไห้เทียงหน้านี่นะครับบ่ได้ออกไปไส ก็เที่ยวหดสวนหดหยังนี่ว่า สวนนี่ <coughs> ว่ามันเที่ยวยางก็ไปก็มาอยู่เนาะครับจนเป็นโศกเบิดแล้วครับ <coughs> แล้วก็หดน้ำแล้วก็แป้วหุ่นอยู่นี่เนาะครับเนาะ <coughs> นี่ก็คือน้ำนะครับ น้ำแบบว่าอสม.เพิ่นแบบว่าเพิ่นเอาน้ำมาให้ว่าเนาะน้ำดื่มเนาะครับเนาะเป็นน้ำตาสิงนะครับ เอาท่า ครับลุงทิด ก็ที่ขอปิดคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้สักก่อนเด้อครับเด้อ ขอบคุณเนาะครับเนาะผู้ที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับบ่ข้ามโฆษณาเนาะครับเนาะ เป็นกำลังแรงใจให้ลุงทิดวันเนาะ เนี่ยครับลุงทิดก็ถ่ายไปจังซี่ล่ะครับเฮ็ดหยัง ลุงทิดก็ถ่ายไปจังซี่ล่ะหดสวนหดสวนแหน่กินข้าวแหน่นะครับก็ถ่ายสลับ สับเปลี่ยนไปเนาะครับอยู่วนๆเวียนๆอยู่ในเถียงไร่เถียงนานี่ครับเนาะ ครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ